งานแถลงข่าว E-SAN F.A.C.E The Future of Isan Soft Power จัดขึ้นเพื่อแสดงศักยภาพของอีสานในมิติต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นด้าน อาหาร ศิลปะ วัฒนธรรม และความบันเทิง อีกทั้งยังแสดงให้เห็นถึงพลัง Soft Power อีสานให้เป็นที่รู้จักในระดับสากลมากขึ้น และอาจไปถึงระดับโลก จัดขึ้นระหว่างวันที่ 23-25 พฤษภาคม 2568 ณ โคราชฮอลล์ ชั้น 4 เซ็นทรัลโคราชค่ะ
ยินดีและเป็นเกียรตินะครับที่ได้มีโอกาสมาร่วมในงานที่มีความหมายมากๆวันนี้นะครับเพราะว่าโลกยุคปัจจุบันนี้ปฏิเสธไม่ได้เราอยู่ในยุคสมัยของพหุวัฒนธรรมนะฮะมันเป็นการไหลรวมเชื่อมต่อกันไปมานะครับของจริงๆทั้งโลกเลยนะครับของไทยเราของเอเชียของยุโรปอเมริกาต่างๆนานา เป็นสิ่งที่สมัยก่อนนั้น ไม่มีโอกาสที่เกิดขึ้นได้ง่ายอย่างนี้นะครับยิ่งในครั้งนี้นะครับก็เป็นวัฒนธรรมทางด้านอีสานของเรานะครับอินเดียเองเขาก็มี แคว้นมีเมืองมีวัฒนธรรมต่างๆหลากหลายมากมายแต่ครั้งนี้เนี่ยเราได้รับการสนับสนุนจากทางท่านเอกอัครราชทูตนะครับทางสถานทูตอินเดียซึ่งก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีมากเพราะว่าเท่ากับว่าได้รับการรับรองอย่างเป็นทางการนะครับจากทางรัฐบาลอินเดียด้วยนะครับทางของไทยเราก็ได้รับเกียรติจากท่านกรทัพพรังสีนะครับท่านก็เป็น อดีตรองนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็เป็นบุคคลที่มีศักยภาพสูงนะครับในประเทศไทยนะครับแล้วก็ทีมงานทั้งอาจารย์มงคลพัฒน์นะครับแล้วก็ทุกส่วนทุกฝ่ายที่ได้ร่วมมือกันครั้งนี้นะครับผมเชื่อว่างานที่จะจัดขึ้นนะครับระหว่าง 23-25 นี้ที่โคราชนะครับจะสร้างนิมิตใหม่ๆขึ้นมา มากมายทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัฒนธรรมนะครับในบทของ Soft Power ต่างๆก็จะทำให้เกิดฟิวชั่นและเกิดสิ่งดีๆระหว่างความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศนี้ขึ้นมาให้เราเห็นได้อย่างคาดไม่ถึงแน่นอนเลยครับขอบพระคุณนะครับ
ต้องบอกว่าขาดไม่ได้เลยนะฮะในเรื่องความบันเทิงไม่ว่าจะเป็นกิจการองค์กรแล้วก็แล้วแต่ช่วงนี้เครียดเรามาบันเทิงกันดีกว่า โดยเฉพาะการทำธุรกิจนะฮะซึ่งดาราปัจจุบันตอนนี้มาค้าขายกันเยอะ และปฏิเสธไม่ได้ว่าเดี๋ยวนี้ทุกที่ก็ต้องมีตลาดนัดดารา ในฐานะที่เราเป็นแบบตัวแทนของพ่อค้าแม่ขายที่เป็นศิลปินดารา ยุคนี้งานแสดงนะฮะเบื้องหน้าอาจจะน้อยลงหลายๆคนก็เลยมาพลิกตัวไปเป็นพ่อค้าแม่ค้า แต่คนที่จะมาสัมผัสดาราแบบว่าเป็นๆไม่ต้องผ่านหน้าจอโซเชียลนะ ต้องไปที่งานนี้เลย E-SAN FACE Face นะฮะ ก็คือตัว E ของเราคือ Entertainment นะฮะ 23-25 พฤษภาคม ก็จะเป็นขบวนดาราออกบูธขายสินค้า ใครอยากทำธุรกิจกับดาราการแสดงกับดารา ก็มาเจอกันได้เลย โดยเฉพาะงานนี้ต้องบอกว่ามันมีความสัมพันธ์มีการ X กันหลายองค์กรมาก ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าที่เป็นแบบว่าภาคพื้นชุมชน หรือว่าต่างประเทศอินเดียอย่างตัวอินเดียเองเนี่ยต้องบอกว่าโก้ทำงานร่วมกับอินเดียมาเป็นร่วม 10 ปี เพราะว่าเป็นเขาเรียกผู้ก่อตั้งมูลนิธิโพธิปัญญา พาเด็กไปบวชสามเณรนะฮะที่อินเดียเนี่ยเรียกได้ว่า ทุกปี แล้วก็พอมาวันนี้ปุ๊บเนี่ยเราได้มาเจอกับทางสถานทูตเอง รวมมาถึงแบบคนที่สถานทูตก็ไปถึงโคราช และโคราชก็เป็น เขาเรียกว่าเมืองว่าที่ที่จะเป็นเมืองหลวงในอนาคต และเพื่อนสนิทเป็นคนโคราชอีก วันนี้เดี๋ยวจะต้องแบบว่าใส่ตรงไปหา อันนี้เลยล่าสุดอาจารย์หนูยันห้าแถวกำลังจะทำนาฬิการุ่นยัมโมออกมา จะไปเปิดตัวที่งานนี้เลย อย่างไรก็ดีเรียกได้ว่าเรารวมพลังกันนะฮะทำให้โคราชเนี่ยเกิด power เกิดพลังเกิดความคึกคัก ทุกคนอยากมาแจมมาจอย 23-25 นี่บอกว่าการแสดงล้น ไม่ว่าจะการแสดงของท่านกรเองก็เยอะด้วยนะฮะ เพราะว่าท่านก็จะร้องด้วย ทางดาราก็รู้สึกหวั่นใจว่าเราจะเต้นอโดละอโดหรือยังไงดี
จะสู้ได้ไหม
แต่สุดท้ายแล้วทุกคนก็เตรียมซ้อมตั้งแต่วันนี้เลยนะฮะ ไปเจอกันได้ที่งานนะ อีสานเฟสค่ะ ไม่ใช่ The Face นะฮะ อันนั้นคนละอย่างกันนะของเราเป็นอีสานเฟสค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะในฐานะผู้ผลิตนะคะน้ำส้มซุปตาค่ะก็ได้รับเชิญมาด้วยนะคะขอบอกเลยว่า3วันหฤหรรษ์ที่โคราชนะฮะเมืองหลวงอันดับที่2ของประเทศไทยเราเจอกันแน่ค่ะของอร่อยมีมากมีนะคะของดีก็มากมายฉะนั้นแล้วอย่าลืมงานนี้ค่ะอีสานเฟสโคราชค่ะ
ค่ะ แล้วก็ดารายุค 80 ค่ะ คุณปิงปองสแกวัน
เก้าค่ะ 980ทางนี้ค่ะ <laughs> ก็ฝากด้วยนะคะบ้านสแกวันก็จะไปร่วมจอยงานนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าถ้ามีตลาดนัดดาราเนี่ยปิงปองพลาดไม่ได้อยู่แล้วนะคะยังไงก็ไปเจอกันกับพวกเรานะคะบอกแล้วว่า entertainment คู่กันแน่นอนค่ะ
ค่ะ โดยเฉพาะเด็กรุ่นใหม่นะฮะหน้าตาชวนบอกว่าทำให้เรามีพลัง
ใจเย็นๆใจอา
ไม่ ถ้าหันมาปุ๊บอย่างเงี้ย มันก็ไม่มีอารมณ์อะไร อันเนี้ยโอ๊ยแล้วเด็กผู้ชายแต่ของพี่บอลนะพี่บอลเขากดพี่บอลไม่อยู่แล้ว
No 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 no
ไหนจากพี่ หมีพี่บอลเนี่ยเขาขนเด็ก
พี่แซมเดี๋ยวของพี่แซมแบบเนี้ย
ทำไมเขาไม่ขนเด็กผู้หญิงมาเลยอะ
ก็เป็นแต่อย่างนี้เขาวายเขาสายวายไง
ดีค่ะ ค่ะให้น้อง
แต่ยังไงลูก
แนะนำตัวลูก
ยาวว่าไง
ก็สวัสดีครับผมจิก้าณัฐนนท์ครับผมก็ยินดีมากๆที่จะได้มีร่วมงานใหญ่ๆแบบนี้นานๆทีจะจัดขึ้นมานะครับก็ซึ่งผมเองก็พูดในฐานะของ
เด็กรุ่นใหม่
ตัวแทนเด็กรุ่นใหม่เด็ก Gen Z แล้วกันครับผมก็ในยุคนี้ผมเองก็เป็นนักแสดงที่เกิดขึ้นมาในยุคใหม่ด้วยครับก็อยากที่จะพูดแบบว่าอยากที่จะส่งเสริมในส่วนของ Soft Power ไทยให้
อืม
ยิ่งยิ่งขึ้นไปเพราะว่าในส่วนของซีรีส์วายเองเนี่ยก็มีการเชื่อมโยงเกี่ยวกับอาหารภาษาและก็สถานที่ทำให้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็น ถ้าพูดในส่วนของอินเดียแล้วก็ไทยเนี่ยก็จะมีความแน่นแฟ้นขึ้นถ้าจะสื่อสารผ่านซีรีส์ก็เป็นไปได้แล้วก็อยากให้แบบทุกคนเนี่ยครับเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับขอบคุณครับ
มาถึง Mister Landscape บ้างค่ะ
จิก้า อายุเท่าไหร่ลูก
20 ปีครับผม
ก็
อ๋อรอดละอ่ะ
20
ครับชื่อออสธานัทนะครับเป็น Mister Landscape Thailand ปี 2025 นะครับก็เพิ่งประกวดเสร็จมาสดๆร้อนๆนะครับก็ต้องขอบคุณทางพี่ๆผู้จัดนะครับที่เชิญมาร่วมงานใหญ่ๆแบบนี้ด้วยนะครับผมขอพูดในฐานะของเด็กต่างจังหวัดดีกว่า นอกจากชาวโคราชหรือว่าพี่น้องชาวอีสานเองเนี่ยถ้าเราเป็นคนใต้หรือว่าคนภาคอื่นๆนะครับอยากจะมา ทานอาหารหรือว่าเรียนรู้วัฒนธรรมของทางอีสานผมว่างานเนี้ยน่าสนใจมากๆแล้วก็อยากให้เชิญชวนมาเที่ยวกันนะครับส่งเสริมวัฒนธรรมของประเทศไทยบ้านเรานะครับ 23 ถึง 25 พฤษภาคมนี้ครับ
อืมอาหารใต้ว่าร้อยแต่ว่าอาหารอีสานแซ่บกว่า
ค่ะ
แซ่บ
ค่ะ
มิสเตอร์ศรีสยามของเราอย่างเงี้ย <laughs> รุ่นแรก พี่จิ๊บฟังนิดนึง
ค่ะ
ในฐานะ
จิ๊บรับจบค่ะ
ในฐานะพี่จิ๊บรับจบค่ะ
รับจบค่ะ
ครับผมก็ 23 ถึง 25
อันนั้นใต้อันนั้นใต้อันนั้นใต้ ว่าวอีสานเด้อ
มาแซบอีหลีเด้อ
เออ
23 ถึง 25 พฤษภาคมนี้นะครับ อย่าลืมนะครับว่าขออนุญาตเรียนเชิญชวนทุกท่านนะครับ พวกเราในฐานะภาคส่วนของศิลปินดารานะครับ ก็อยากจะบอกว่าถ้าหากว่า <coughs> พี่น้องซึ่งอยู่จังหวัดโคราชและจังหวัดใกล้เคียงนะครับ พลาดไม่ได้อยู่แล้ว ใครที่อยู่ในระยะการเดินทางต่างๆ นี่ก็บอกตอนนี้ทางด่วนใหม่เปิดแล้วนะ วิ่งไปได้สะดวกเลย
อ๋อเออใช่ใช่ใช่ค่ะ
นะครับรับรองว่าจะเป็นอีเวนท์ที่ใหญ่ระดับประเทศเลยนะครับ แล้วก็ทุกท่านที่ไปเนี่ยจะได้สัมผัสกับในทุกมิติเลยนะครับของวัฒนธรรมนะครับ ไม่ว่าไม่ใช่เรื่องบันเทิงอย่างเดียวนะฮะเรื่องของ อาหารการกินทุกอย่างนะครับครบหมดและโดยเฉพาะอย่างยิ่งอินเดียเป็นประเทศที่ใหญ่โตและมีศักยภาพสูงนะครับ ครั้งนี้เป็นสิ่งที่ดีมากที่เราได้มีโอกาสร่วมมือกันอย่างแข็งแรงนะครับ ก็อยากจะขอให้ไปชมกันนะครับ ไปเดินเล่นไปกินไปเที่ยวไปชมไปช็อปมาตลาดนัดดารามาพบกับพวกเราด้วย
ค่ะ
นะครับก็
อืม
ไม่อยากให้พลาดกันเลยครับผมมาพบกันนะครับที่โคราชนะครับ
ค่ะ ค่ะเผื่อท่านจะได้เป็นดารานะคะผู้จัดไปเยอะค่ะนี่ค่ะอีสานเฟสค่ะ